สวัสดีค่ะ เวลานี้เราจะมาเรียน หลักข้อเชื่อต่อนะคะ เป็นหลักข้อเชื่อข้อที่3นะคะ ซึ่งหลักข้อเชื่อข้อที่2จะพูดถึงพระเจ้าสามพระภาค วันนี้จะมาขยายความเรื่องพระเจ้าสามพระภาคก็คือจะพูดถึงพระเจ้าพระบิดาก่อนนะคะ ได้กล่าวว่าพระเจ้าพระบิดาทรงเป็นพระผู้สร้าง ทรงเป็นแหล่งที่มาของสรรพสิ่ง เป็นผู้ผดุงรักษาและทรงฤทธานุภาพเหนือสิ่งสารพัด พระองค์ทรงยุติธรรมและบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ ทรงพิโรธช้า ทรงมีความรักอันอุดมและสัตย์จริงเป็นนิจ และพระองค์ทรงเปิดเผยคุณลักษณะและฤทธิเดชในพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วย เริ่มแรกนั้นพระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งมาโดยลมพระโอษฐ์ของพระองค์ และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียว แต่มนุษย์นั่นเองที่ไปเอาสิ่งสารพัดที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นมาเป็นพระเจ้าอีกหลายองค์ ก็เลยทำให้โลกนี้มีพระและมีเจ้าเยอะแยะมากมาย เพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงคุกเข่าต่อพระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่3ข้อ14 เปาโลบอกว่ามีพระเจ้าองค์เดียวซึ่งเป็นพระบิดาของพระเยซูคริสต์เท่านั้น และเขาคุกเข่าลงต่อพระเจ้าองค์นี้เท่านั้น และพระเจ้าผู้นี้คือพระเจ้าผู้สร้างสรรพสิ่งทุกอย่างในโลกนี้และสร้างเราด้วยนะ พระเจ้าทรงสำแดงพระองค์เองในการทรงสร้างทุกอย่างในโลกนี้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่และเป็นพระเจ้าองค์เดียว จากนี้จะมีคำอธิบายเรื่องข้อพระคัมภีร์ที่เข้ามาสนับสนุนในหัวข้อนี้นะคะ บอกว่าในปฐมกาลบทที่1ข้อ1บอกว่าในเริ่มแรกนั้นพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดินโลก ปฐมกาลบทที่1ข้อ1นะคะ พระเจ้าทรงสร้างทุกอย่างในสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์เท่านั้นเป็นผู้สร้าง ฉะนั้นสมควรแล้วที่เราจะมานมัสการพระองค์แต่เพียงผู้เดียว เหมือนอย่างที่เปาโลกล่าวว่าเราจะต้องคุกเข่าลงนมัสการพระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้น อย่าแสวงหาพระอื่นในโลกนี้อีกเลย เพราะพระในโลกนี้ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรเราได้ พระเจ้าพระผู้สร้างเท่านั้นที่จะช่วยเราได้และช่วยเราให้รอดได้รับชีวิตนิรันดร์ ต่อจากนั้นดูเถิดข้าพเจ้าได้เห็นประตูสวรรค์เปิดอ้าอยู่ และพระสุรเสียงแรกซึ่งข้าพเจ้าได้ยินนั้น ได้ตรัสกับข้าพเจ้าดุจเสียงแตรว่าจงขึ้นมาบนนี้เถิด และเราจะสำแดงให้เจ้าเห็นเหตุการณ์ที่จะต้องเกิดขึ้นในภายหน้า พระธรรมวิวรณ์บทที่4ข้อ1 พระเยซูทรงตรัสและเปิดเผยให้ยอห์นได้เห็นด้วยว่าอะไรจะเกิดขึ้นในภายหน้า พระเยซูก็คือพระเจ้าด้วย และพระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้างตั้งแต่ปฐมกาล และทรงเป็น ผู้ปลายที่รู้ว่าเหตุการณ์ภายหน้านั้นจะบังเกิดสิ่งใดขึ้นบ้าง พระองค์ทรงเปิดเผยให้ยอห์นได้เห็นและเขียนบอกเราว่าในวาระสุดท้ายนั้นจะเป็นอย่างไร เพราะว่าพระองค์ทรงสัพพัญญูทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ทั้งทรงสร้างและทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่ตาของเรามองไม่เห็น สายพระเนตรของพระเจ้าก็ทราบทุกอย่าง พระเยซูทรงตรัสและเปิดเผยให้ยอห์นได้เห็นด้วยว่าอะไรจะเกิดขึ้นในภายหน้า พระเยซูก็คือพระเจ้า และพระองค์ทรงเป็นผู้สร้างตั้งแต่ปฐมกาล และทรงเป็นผู้ปลายที่รู้ว่าเหตุการณ์ภายหน้านั้นจะบังเกิดสิ่งใดขึ้นบ้าง พระองค์ทรงเปิดเผยให้ยอห์นได้เห็นและเขียนบอกเราว่าในวาระสุดท้ายนั้นจะเป็นอย่างไร เพราะว่าพระองค์ทรงสัพพัญญูทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ทั้งทรงสร้างและทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในอนาคตและวาระสุดท้าย สิ่งที่ตาของเรามองไม่เห็น สายพระเนตรของพระเจ้าก็เห็นและรู้ทุกอย่าง พระเจ้าทรงทราบแม้กระทั่งว่าเราเป็นคนอย่างไร ก็เพราะว่าพระองค์ทรงสร้างเรามา และทรงรู้ว่าเราจะต้องดำเนินอย่างไร เราจึงจะพ้นจากความพินาศในโลกนี้ได้ ฉะนั้นเราจะต้องมาเชื่อพระเจ้าองค์เที่ยงแท้นี้องค์เดียว อย่าไปติดตามพระอื่นด้วยคิดว่าพระเหล่านั้นจะช่วยอะไรเราได้ พระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้ แล้วตรัสกับเขาว่าฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นดินโลกก็ดี ทรงมอบไว้แก่เราแล้ว ในมัทธิวบทที่ 28 ข้อ 18 เมื่อพระเยซูเสด็จมาในโลกนี้ ฤทธิเดชทั้งหลายและความรู้ทุกอย่างก็ถูกมอบให้กับพระองค์ พระองค์ก็ได้ตรัสอย่างนั้นให้แก่สาวกของพระองค์ เหมือนดังที่พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า แผ่นดินสวรรค์เป็นอย่างไร แผ่นดินโลกก็เป็นอย่างนั้นด้วย และความรู้ความเข้าใจทุกอย่างนั้น พระเยซูก็ทรงประทานให้เหล่าสาวกด้วย ถ้าเราเชื่อและกระทำตาม เราก็จะได้รับความรู้และมีความเข้าใจทุกอย่างเช่นเดียวกับสาวกเหล่านั้น ให้เรารู้ว่าในโลกนี้มีพระเจ้าเพียงแค่องค์เดียวเท่านั้น เป็นพระเจ้าองค์เดียวกับที่เหล่าสาวกเชื่อและติดตาม และเราจะต้องติดตามพระเจ้าองค์นี้เท่านั้น อย่าไปมีพระอื่นเลย อย่าไปมีพระอื่นเข้ามานมัสการแทนที่พระเจ้าองค์นี้ และพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ ไม่มีวันตาย ไม่เหมือนอย่างพระของโลกนี้ที่ตายได้ เช่น สันตะปาปาที่อ้างว่าตัวเป็นพระเจ้าก็มีวันตายได้ด้วยนะคะ เมื่อเรามาเชื่อและรับบัพติศมาแล้วพระเจ้าสอนอย่างไรก็ให้เราทำตามทุกอย่าง อย่าไปฟังคำสอนของพระอื่นในโลกนี้ เพราะพระองค์ทรงเปิดเผยความ รอดและทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในพระคัมภีร์ทั้งหมดแล้ว ไม่มีพระองค์ไหนที่จะตายไถ่มนุษย์ได้ ตายแล้วเป็นขึ้นมาใหม่แล้วจะให้ชีวิตนิรันดร์แก่มนุษย์ได้ นอกจากพระเจ้าของเราเท่านั้น ถึงแม้จะมีสิ่งต่างๆในสวรรค์ และในแผ่นดินโลกที่เขาเรียกว่าพระ ก็เป็นเหมือนมีพระมาก และเจ้ามาก แต่ว่าสำหรับพวกเรานั้นมีพระเจ้าองค์เดียวคือพระบิดา และสิ่งสารพัดทั้งปวงบังเกิดขึ้นจากพระองค์ และเราอยู่ในพระองค์ และเรามีพระเยซูคริสต์เจ้าองค์เดียว และสิ่งสารพัดก็เกิดขึ้นโดยพระองค์ และเราก็เป็นมาโดยพระองค์ พระธรรม1โครินธ์บทที่8ข้อ5และข้อ6นะคะ พระเจ้าเท่านั้นที่จะทรงสร้างเราขึ้นมาเป็นมนุษย์ คำสอนที่สอนว่า มนุษย์เป็นมาจากลิงนั้น เป็นคำสอนที่เทียมเท็จ เป็นเพียงคำสอนตามสติปัญญาของโลกเท่านั้น ที่ปั้นแต่งขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์หลงทางไปจากความรู้เรื่องการทรงสร้างของพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ มีหลักฐานบันทึกไว้ในพระคัมภีร์เท่านั้นว่า พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์มาจากดิน และระบายลมปราณของพระองค์เข้าทางจมูก มนุษย์จึงเป็นผู้มีชีวิต เรามีชีวิตอยู่ก็โดยลมปราณที่พระองค์ เป่าเข้ามาทางจมูกของเราเท่านั้น และเมื่อเราตายลมปราณนั้นก็กลับคืนสู่พระเจ้า และร่างกายของเราก็กลับไปเป็นดินดังเดิม และทำให้คนทั้งปวงเห็นว่าอะไรคือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แห่งความลึกลับ ซึ่งตั้งแต่แรกสร้างโลก ทรงปิดบังไว้ที่พระเจ้า ผู้ทรงสร้างสารพัดทั้งปวงโดยพระเยซูคริสต์ พระธรรมเอเฟซัสบทที่3ข้อ9ความลึกลับในพระคัมภีร์ข้อนี้ก็คือพระเยซูเอง คือแบบอย่างของพระองค์ที่ถูกปิดบังไว้ และพระเยซูมาทรงสำแดงแบบอย่างนั้นให้แก่คนที่พระองค์เลือกไว้ให้ได้รู้ และผู้ที่ยอมรับ และกระทำตามคำสอนของพระองค์นั้น ก็จะเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ มีอุปนิสัยที่เหมือนอย่างพระองค์ และจะกลับคืนดีกับพระองค์ได้ในที่สุด เพราะว่ามนุษย์ตกสู่ความผิดบาป พระเจ้าจึงทรงสร้างพระวาทะมาเพื่อสำแดงแก่เราว่า จะต้องดำเนินชีวิตอย่างไร เราจึงจะกลับสู่พระฉายาของพระเจ้าได้ และนี่คือความลึกลับแห่งแผ่นดินสวรรค์นั่นเอง พระวาทะก็คือพระเยซู และก็คือพระวจนะของพระเจ้า พระองค์จะทรงเปิดเผยความลึกลับนั้น เพื่อสอนให้เราเปลี่ยนแปลงไปสู่พระฉายาของพระองค์ และเราจะกลับคืนสู่พระเจ้าได้ สติปัญญาและความเข้าใจนั้นก็อยู่ในพระเยซูทั้งสิ้น และอยู่ใน พระวจนะของพระองค์ ถ้าหากเราทำตามพระองค์ เราก็จะกลับไปถึงพระองค์ผู้ทรงสร้างเราได้ และเป็นหนทางเดียวเท่านั้น การเชื่อฟังเท่านั้นที่พระวิญญาณของพระเจ้าจะนำเราไปถึงพระองค์ได้ เพราะพระวิญญาณจะทรงสอนให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ แต่พระเยโฮวาห์เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชน และเป็นพระมหากษัตริย์เนืองนิจ พอ ทรงพระพิโรธแผ่นดินก็จะหวั่นไหว และบรรดาประชาชาติจะทนต่อความกลิ้วของพระองค์ไม่ได้ เจ้าจงพูดกับเขาทั้งปวงดังนี้ว่า บรรดาพระเจ้าผู้ที่ มิได้ทรงสร้างสวรรค์และโลกจะพินาศไปจากโลก และจากภายใต้สวรรค์ ผู้ทรงสร้างโลกด้วยฤทธิเดชของพระองค์ ผู้ทรงสถาปนาพิภพไว้ด้วยสติปัญญาของพระองค์ และทรงคลี่ท้องฟ้าออกด้วยความเข้าใจของพระองค์ พระธรรมเยเรมีย์บทที่ 10 ข้อ 10 ถึงข้อ 12 พระเยโฮวาห์เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชน และเป็นพระมหากษัตริย์เนืองนิจ พระเยโฮวาห์ก็คือพระเยซู นั่นเอง เป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชน ทรงสิ้นพระชน3 วัน และทรงฟื้นขึ้นมา ไม่มีความตายใดจะเอาชีวิตของพระองค์ไปได้ และพระเยซูเองทรงสร้างโลกนี้ด้วยฤทธิเดชของพระองค์ และสถาปนาพิภพไว้ด้วยสติปัญญาของพระองค์ และทรงคลี่ท้องฟ้าออกด้วยความเข้าใจของพระองค์ เราจะเห็นว่าพระเยซูทรงเป็นสติปัญญาและความเข้าใจ เมื่อเรายอมรับพระวจนะของพระองค์ เราก็จะได้รับสติปัญญาและความเข้าใจ และนี่แหละคือชีวิตนิรันดร์ คือที่เขารู้จักพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ องค์เดียวเท่านั้นนะคะ และรู้จักพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงใช้มา และนี่แหละ คือชีวิตนิรันดร์ คือที่เขารู้จักพระองค์ ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียว และรู้จักพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงใช้มา พระธรรมยอห์นบทที่ 17 ข้อ 3 พระเจ้าเที่ยงแท้นั้น ก็คือพระเยซูองค์เดียว ผู้ทรงเป็นชีวิตนิรันดร์ ฉะนั้นเราจะต้องเรียนรู้จักว่าพระเยซูทรงเป็นผู้ใด และเมื่อเรารู้จักพระเยซู เราก็จะรู้จักชีวิตนิรันดร์ พระวจนะของพระเจ้าคือชีวิต และเมื่อเราทำตามพระวจนะของพระองค์ เราก็จะได้รับชีวิต และไม่ประสบกับความตายเลย แต่ถ้าเราไม่ยอมรับและไม่กระทำตาม เราก็จะประสบกับความตาย ในพระธรรมยอห์นบทที่ 8 ข้อ 51 ก็ได้กล่าวไว้เช่นนี้นะคะ เราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าผู้ใดรักษาคำของเรา ผู้นั้นจะไม่ประสบความตายเลยนะคะ ในพระธรรมยอห์นบทที่ 8 ข้อ 51 นี้นะคะ พระคัมภีร์พระวจนะของพระเจ้าก็บอกไว้ให้เราได้รู้ได้ชัดเจนมากนะคะ ให้เราสังเกตหีบพระสัญญาของพระเจ้าด้วย ที่ภายนอกนั้นห่อหุ้มด้วยทองคำ ทองคำนั้นบริสุทธิ์ฉันใด เราเองก็จะต้องเป็นหีบพระสัญญานั้นที่บริสุทธิ์นั้นด้วย หากเรามีพระบัญญัติของพระเจ้าอยู่ในตัวเรา เราก็จะเป็นเหมือนหีบทองคำที่บรรจุพระบัญญัติ10ประการนั่นเอง และเมื่อหีบนั้นห่อหุ้มด้วยทองคำบริสุทธิ์ เราเองก็จะต้องบริสุทธิ์ ห่อหุ้มด้วยทองคำเช่นเดียวกัน และการที่เราจะบริสุทธิ์ก็โดยการรักษาพระบัญญัติไว้ในชีวิตของเรานั่นเอง เมื่อหีบพระสัญญาอยู่ที่ไหน พระบัญญัติของพระเจ้าก็อยู่ที่นั่นด้วย และเมื่อพระบัญญัติอยู่ที่ไหน พระเจ้าก็จะอยู่ที่นั่นด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเมื่อเราเป็นหีบพระสัญญาของพระเจ้าแล้ว เราอยู่ที่ไหน เราก็ต้องประพฤติตามพระบัญญัติของพระเจ้า แล้วพระเจ้าก็จะอยู่กับเราทุกที่ด้วย ในพระวิหารบริสุทธิ์นั้น หีบพันธสัญญาศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าถูกเก็บไว้ในห้องอภิสุทธิสถาน และมีเครูบสององค์คอยเฝ้าปกป้องอยู่ เครูบสององค์นั้นก็คือทูตสวรรค์นั่นเอง เมื่อใดที่เรารักษาพระบัญญัติของพระเจ้า และดำเนินชีวิตด้วยความบริสุทธิ์แล้ว ทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็จะมาปกป้องคุ้มครองเราเช่นกัน เมื่อศึกษามาถึงตรงนี้ เราจะเข้าใจว่าตัวเรานั้นจะต้องเป็นที่อยู่ หรือเป็นพระที่นั่งของพระเจ้า เพราะว่าเราเป็นหีบที่บรรจุพันธสัญญา เราจึงต้องเป็นผู้ที่บริสุทธิ์และจะบริสุทธิ์ได้ก็โดยการรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าไว้นั่นเอง ฉะนั้นเองซาตานจึงหาทางที่จะทำลายพระวิหารนี้เพื่อให้พระเจ้าสถิตอยู่ในเราไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือการประพฤติทุกอย่างในชีวิตของเราที่จะทำให้เราออกห่างไปจากพระเจ้า และไปละเมิดพระบัญญัติของพระองค์ ทำให้เราเป็นคน ที่ไม่บริสุทธิ์และพระเจ้าจะได้ไม่พอพระทัยในเราและอยู่กับเราไม่ได้ ในวาระสุดท้ายพระเจ้าจะเสด็จมา และทำลายพระต่างด้าวหรือรูปเคารพทั้งหมดในโลกนี้ รวมทั้งคนที่ตั้งตัวเองว่าเป็นพระเจ้า ให้ผู้คนกราบไหว้ด้วย พระเจ้าจะทำลายให้หมดไป และหากวันนี้เราไปนมัสการพระองค์อื่น ไม่มานมัสการพระเจ้าองค์เที่ยงแท้นี้ พระเจ้าก็จะทำลายเราไปพร้อมกับ พวกรูปเคารพและพระเหล่านั้นด้วย ในโบราณกาล พระเจ้าได้ตรัสด้วยวิธีต่างๆมากมายแก่บรรพบุรุษทาง พวกศาสดาพยากรณ์ แต่ในวันสุดท้ายเหล่านี้ พระองค์ได้ตรัสแก่เราทั้งหลายทางพระบุตรผู้ซึ่งพระองค์ได้ทรงตั้งให้เป็นผู้รับสรรพสิ่งทั้งปวงเป็นมรดก พระองค์ได้ทรงสร้าง กัลปะจักรวาลโดยพระบุตร พระบุตรทรงเป็นแสงสะท้อนสง่าราศีของพระเจ้า และทรงมีสภาวะเป็นพิมพ์เดียวกันกับพระองค์ และทรงผดุงสรรพสิ่งไว้โดยพระดำรัสอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ เมื่อพระบุตรได้ทรงชำระบาปของเราด้วยพระองค์เองแล้ว ก็ได้ทรงประทับ นั่งณเบื้องขวาพระหัตถ์ของผู้ทรงเดชานุภาพเบื้องบน พระธรรมฮีบรูบทที่1ข้อ1ถึงข้อ3พระเจ้าทรงตั้งให้พระบุตรเป็นผู้รับสรรพสิ่งทั้งปวงเป็นมรดก และพระองค์ก็ได้ทรงสร้างกัลปะจักรวาลโดยพระบุตรนั้น พระบุตรนั้นก็คือพระวาทะ ในพระธรรมยอห์นบทที่1ข้อ3พระเจ้าทรงตรัสทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้นมา ดังนั้นเองที่พระเจ้าทรงสร้างทุกอย่าง มาทางพระบุตรหรือโดยพระบุตรนั่นเอง หมายความว่าพระบุตรก็คือพระวาทะซึ่งเป็นพระวจนะของพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าพระบุตรทรงเป็นแสงสะท้อนสง่าราศีของพระเจ้า และทรงมีสภาวะเป็นพิมพ์เดียวกันกับพระองค์ หมายความว่าพระเยซูนั้นเป็น เหมือนกับพระบิดานั่นเอง มีสภาวะเดียวกัน เป็นพิมพ์เดียวกัน พระเยซูจึงเสด็จมาเป็นมนุษย์สำแดงพระบิดาให้เราได้เห็นนั่นเอง และเนื้อหนังของพระองค์นั้นจะนำพาเราไปสู่ฝ่ายจิตวิญญาณ ทำให้เราเปลี่ยนแปลงไปสู่พระฉายาของพระเจ้าได้ ฝ่ายเปาโลจึงยืนขึ้นกลางเนินเขาอาเลโอ แล้วกล่าวว่าท่านชาวกรุงเอเธน ข้าพเจ้าเห็นว่าท่านทั้งหลายเชื่อถือโชคลางเกินไปในทุกเรื่อง เพราะว่าเมื่อข้าพเจ้าเดินทางมาสังเกตดูสิ่งที่ท่านนมัสการนั้น ข้าพเจ้าได้พบแท่นแท่นหนึ่ง มีคำจารึกไว้ว่า แด่พระเจ้าที่ไม่รู้จัก เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงมาประกาศและแสดง ให้ท่านทั้งหลายทราบถึงพระเจ้าที่ท่านไม่รู้จัก แต่ยังนมัสการอยู่ พระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกและสิ่งทั้งปวงที่มีอยู่ในนั้น พระองค์ทรงเป็นเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก มิได้ทรงสถิตในปูชนียสถาน ซึ่งมือมนุษย์ได้กระทำไว้ การที่มือมนุษย์ปฏิบัตินมัสการพระองค์นั้นจะหมายความว่าพระเจ้าทรงประสงค์สิ่งหนึ่งสิ่งใดจากเขาก็หาไม่ได้ เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานชีวิตและลมหายใจ และสิ่งสารพัดแก่คนทั้งปวงต่างหาก พระองค์ได้ทรงสร้างมนุษย์ทุกชาติสืบสายโลหิตอันเดียวกัน ให้อยู่ทั่วพื้นพิภพโลก และได้ทรงกำหนดเวลาและเขตแดนให้เขาอยู่ เพื่อเขาจะได้แสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้า และหากเขาจะคลำหาก็จะได้พบพระองค์ ด้วยพระองค์มิทรงอยู่ห่างไกลจากเราทุกคนเลย ด้วยว่าเรามีชีวิตและไหวตัว และเป็นอยู่ในพระองค์ตามที่กวีบางคนในพวกท่านได้กล่าวว่า เราทั้งหลายเป็นเชื้อสายของพระองค์ เหตุฉะนั้นเมื่อเราเป็นเชื้อสายของพระเจ้าแล้ว เราก็ไม่ควรถือว่าพระเจ้าทรงเป็นเหมือนทอง เงิน หรือหิน ซึ่งได้แกะสลักด้วยศิลปะและความคิดของมนุษย์ พระธรรมกิจการบทที่ 17 ข้อ 22 ถึง 29 เปาโลบอกว่า ชาวกรุงเอเธนนั้นเป็นพวกที่มีความเลื่อมใสในสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก แต่พวกเขาไม่รู้จักพระเจ้าองค์เที่ยงแท้แต่องค์เดียวนั้นเลย เปาโลได้พบแท่นหนึ่งที่เขาสร้างกันขึ้นมา เขียนว่าแด่พระเจ้าที่ไม่รู้จัก เปาโลจึงได้ฉวยโอกาสนี้ประกาศให้ชาวกรุงเอเธนรู้จักพระเจ้าองค์นั้น ซึ่งก็คือพระเจ้าองค์เที่ยงแท้นั้นเอง เพราะชาวเอเธนนี้มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระมากมาย แต่พระเจ้าองค์เที่ยงแท้นั้นเขาไม่รู้จัก ซึ่งเปาโลบอกว่าเป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกที่มิได้ทรงสถิตในปูชนียสถาน ซึ่งมือมนุษย์ได้กระทำไว้และต้องการการปรนนิบัติจากพวกเขา เปาโลยังประกาศด้วยว่า พระเจ้าไม่ได้อยู่ในปูชนียสถาน ที่มือของมนุษย์สร้างไว้เลย และพระองค์ไม่ได้อยู่ในวิหารที่มนุษย์สร้างไว้ด้วย ฉะนั้นพระเจ้าไม่ได้สอนให้เราไปกราบไหว้รูปเคารพเหล่านั้นที่มือมนุษย์สร้างขึ้นหรือที่ตามองเห็นได้ แต่เราจะต้องกราบไหว้พระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกแต่องค์เดียวเท่านั้น เป็นผู้ประทานชีวิตและลมหายใจ และสิ่งสารพัดแก่คนทั้งปวงต่างหาก พระองค์ได้ทรงสร้างมนุษย์ทุกชาติ สืบสายโลหิตอันเดียวกัน ให้อยู่ทั่วพื้นพิภพโลก และได้ทรงกำหนดเวลาและเขตแดนให้เขาอยู่ เพื่อเขาจะได้แสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้า และหากเขาจะคลำหา ก็จะได้พบพระองค์ด้วยพระองค์มิทรงอยู่ห่างไกลจากเราทุกคนเลยนะคะ ฉะนั้นในเมื่อเราเป็นเชื้อสายของพระเจ้าแล้ว เราก็ไม่ควรถือว่าพระเจ้าทรงเป็นเหมือนทองเงินหรือหิน ซึ่งได้แกะสลักด้วยศิลปะและความคิดของมนุษย์ ที่พระคัมภีร์กล่าวว่าพระเจ้าทรงอยู่ไม่ไกลจากเราเลยนั้น ก็คือลมปราณของพระองค์ที่ทรงประทานให้เรามีชีวิตตอนที่พระองค์ทรงสร้างเรานั่นเอง ดังนั้นพระองค์จึงทรงสถิตอยู่ใกล้เรามาก ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปสร้างอะไรอะไรมาเป็นพระเจ้าเพื่อกราบไหว้เลย ฉะนั้นเมื่อเรานมัสการพระเจ้านั้น เราจึงนมัสการด้วยจิตวิญญาณ ความคิดทุกอย่าง ในฝ่ายของพระวิญญาณ พระเจ้าก็เป็นผู้ที่ประทานให้แก่เราได้ เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ พระองค์ก็จะอยู่ในพระคัมภีร์นั้น ไม่จำเป็นต้องสร้างรูปเคารพขึ้นมาแล้ว เอาอะไรไปกราบไหว้เลยนะคะ หลักข้อเชื่อข้อที่3ก็คือพระเจ้าพระบิดา ก็จบแล้วนะคะ หัวข้อนี้นะคะ ก็อธิบายให้เรา ได้เรียนรู้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าพระเจ้าพระบิดานั้นกับพระเยซูก็คือองค์เดียวกันนั้นนะคะ วันนี้ก็ขอพระเจ้าทรงนำเราทุกคนนะคะ และขอให้พระเจ้าเสริมสติปัญญาให้กับทุกๆคนที่ได้ฟังแล้วก็ให้ได้เข้าใจในพระเจ้าสามพระภาค เราจะได้รู้ว่าแต่ละภาคนั้นได้อธิบายไว้ให้เราได้รู้อย่างชัดเจนนะคะ วันนี้ก็จากลากันแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังทุกๆคน สวัสดีค่ะ